ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะ พวกมึงยังจะเรียนสายนี้อยู่ปะวะ
มึงนี่สร้างแต่เรื่องเดือดร้อนให้กูตลอดเลยนะแล้วในสมองพวกมึงอะเคยคิดเรื่องดีๆมั้งไหม
คนดีๆเยอะแยะเสือกไม่เอาเสือกเอาไอ้เหี้ยนี่
ไม่รู้ว่ะ กูว่ามันเป็นเสน่ห์ของสายนี้ว่ะ มันสอนให้เราเอาตัวรอด
มึงไม่ต้องคิดมากนะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละ
มึงเก็บข้าวของจากบ้านกูเลยนะแล้วอย่าเสือกกลับมาอีก
สำหรับกูอ่ะเพื่อนกับสถาบันเนี่ย แม่งสำคัญเท่ากัน
งานหินเหล็กไฟปีเนี่ย กูว่ากนกพายุไม่เอาแน่ ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งโหดจริง
แต่ถ้ากูไม่อยู่บูมึงไม่อยู่ชนเราจะตีกันปะวะ
แต่เหมือนมึงกับกูจะดวงชง
สนใจแค่โชว์กูเลยไหม
อย่าให้กูเจอแม่งแล้วกัน
เตรียมตัวสวดอภิธรรมศพไปเลยสัส
และอย่าเสือกมายุ่งกับลูกสาวกูอีกเพราะคนอย่างมึง ไม่มีอนาคต
ถึงพวกผมจะไม่มีอนาคตแต่ว่าผมก็มีหัวใจนะเว้ย
แล้วก็คมมีดแล้วก็กระสุนเพราะว่ากูรีบกูอยากจะนอนลุกกูไม่เคยกลัวแม้จะโดนลุก
มึงอย่าเสือก
ไอ้เพื่อนกูเกิดมึงกูไม่สนใจแม่กูนอนกลุ้มเพื่อนคำว่าจ่าฝูงกูคิดว่าเนี่ยคุ้มตำรวจมันก็ชุมระแวงจะโดนอุ้มสี่ทุ่มห้าทุ่มกูจะตีมึงอย่ายกมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเหรอปังปังปังมึงยังตีกันอีกเหรอคิดหน่อยเถอะพ่อหนุ่มจะเสลอถ้าไม่เจอหากแม่มึงนอนป่วยพ่อมึงนอนเออมึงอาจจะเห็นค่าชีวิตไอ้เพื่อนเออเผลอเลอมัวเมาคำเดียวถ้าเพื่อนเออ
ไม่ในวิทยา
ใจกันถ้าเป็นเพื่อนเกลอ
ไอ้สัตว์มึงกับลูกกูเหรอ
กูเชื่อนะเว้ย ว่าทุกคน ต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้อยู่ที่ว่ามึงอ่ะจะแสดงออกมาแบบไหนแค่นั้นเอง
หากเอง คิดว่านี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายอยากให้คิดทบทวนดูก่อน อย่าเลยน้องพี่ลองมาแล้ว